ครับคลิปนี้มีพระบ้านพระเครื่องหลักร้อยนะครับมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับมีเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับสภาพสวยเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเหรียญโภคทรัพย์นะครับรุ่นนี้จะออกที่วัดบ้านคลองจังหวัดชลบุรีนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ปลุกเสกโดยเกจิดังสายตะวันออกนะครับแล้วก็เกจิดังหลายรูปนะอาทิเช่น หลวงพ่อฟูวัดบางสมัครแบบนี้นะมาร่วมปลุกเสกนะครับหลวงพ่อชาญวัดบางบอหลวงปู่เกลี้ยงวัดเนินสุทาวาสนะครับหลวงปู่ศิลป์วัดระหารใหญ่แบบนี้ก็มาร่วมปลุกเสกนะองค์นี้ได้สวยได้เดิมผิวแดงๆเลยนะครับด้านหน้าก็เป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินนั่งเต็มองค์นะครับ เห็นไหมเดิมๆแดงๆแบบนี้นะมีโค้ดนะครับโค้ดจะเป็นโค้ดตัวนะในเม็ดงานะครับ สภาพสวยเดิมแบบนี้นะนะครับชื่อเป็นมงคลนะครับรับประกันแท้นะครับองค์นี้เปิดไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งนะครับอายุยืนมั่งมีสีสุขวัดบ้านคลองชลบุรีนะครับแล้วก็เป็นถุงเงินนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งองค์ตามในคลิปเลยนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับลูกค้าใหม่ก็ add ไอ ดี ไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน